สวัสดีครับ เพื่อนผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในเสียงธรรมนำใจครับ ในวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจหลักธรรมที่ลึกซึ้ง แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการมองโลกและชีวิตตามความเป็นจริง นั่นคือ ไตรลักษณ์ หรือลักษณะสามประการ อันเป็นสภาวะที่เป็นจริงโดยสากลของสรรพสิ่งทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม สิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ล้วนอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์นี้ทั้งสิ้นครับ ไตรลักษณ์ประกอบด้วยลักษณะสามประการ ได้แก่ อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา เราจะมาดูกันทีละลักษณะนะครับ หนึ่ง อนิจจัง ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง อนิจจังหมายถึง ความไม่เที่ยง ความไม่ยั่งยืน ความมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่คงสภาพเดิมตลอดไป ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเสมือนกระแสน้ำที่ไม่เคยไหลซ้ำสายเดิม หรือเปลวไฟที่ลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ใช่เปลวไฟเดิมในแต่ละเสี้ยววินาที ลองสังเกตดูนะครับ ร่างกายของเราเองก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย จิตใจของเราก็เช่นกัน เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวเสียใจ สิ่งของต่างๆรอบตัวเราก็มีการเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา แม้แต่โลกและจักรวาลเอง ก็ยังอยู่ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเข้าใจอนิจจังจะช่วยให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เพราะรู้ว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งจะต้องเปลี่ยนแปลงและจากเราไป การยึดมั่นในสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ สอง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ภาวะที่ทนได้ยาก ทุกขังไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกาย หรือความเศร้าโศกทางใจเท่านั้นนะครับ ในบริบทของไตรลักษณ์ ทุกขังหมายถึงสภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ภาวะที่บีบคั้น กดดัน และไม่สมบูรณ์แบบ เพราะทุกสิ่งล้วนตกอยู่ใต้กฎของความไม่เที่ยง เมื่อสิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นเปลี่ยนแปลงไป เราจึงเกิดความรู้สึกไม่สบายกาย ไม่สบายใจ หรือเป็นทุกข์ แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนเป็นความสุข เมื่อพิจารณาให้ดีแล้ว ก็ยังแฝงไว้ด้วยความเป็นทุกข์ เพราะความสุขนั้นไม่จีรังยั่งยืน สักวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนแปลงและจากไป ทำให้เราต้องกระวนกระวายที่จะรักษามันไว้ หรือต้องเผชิญกับความทุกข์เมื่อมันจากไป ดังนั้น สภาวะที่มีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปล้วนเป็นทุกขังทั้งสิ้นครับ การเข้าใจทุกขังจะช่วยให้เรามองเห็นธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต และไม่หลงไหลไปกับความสุขเพียงชั่วคราว เราจะเริ่มมองหาความสุขที่แท้จริง ที่เป็นความสงบภายใน และไม่ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งภายนอก สาม อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ความไม่มีแก่นสารที่แท้จริง อนัตตา หมายถึง ความไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวร ไม่มีแก่นสารที่ยั่งยืน ให้เรายึดมั่นว่าเป็นตัวเรา หรือของเราได้อย่างแท้จริง ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ล้วนเป็นเพียงการรวมตัวกันของปัจจัยต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างอิสระ ร่างกายของเราประกอบด้วยธาตุต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จิตใจของเราก็เป็นเพียงกระแสของความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ที่เกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีผู้คิด หรือผู้รู้สึกที่แท้จริงและคงที่ การที่เราหลงผิดยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์ และไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวเราหรือของเรานี่เอง คือบ่อเกิดสำคัญของความทุกข์ทั้งปวง การเข้าใจอนัตตาอย่างถ่องแท้ จะนำไปสู่การคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนและของตน เมื่อความยึดมั่นลดลง ความทุกข์ก็จะลดลงตามไปด้วย จิตใจก็จะพบกับความอิสระที่แท้จริง เพื่อนผู้ฟังครับ ไตรลักษณ์ไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจได้ง่ายๆ ด้วยการฟังเพียงครั้งเดียว แต่เป็นการพิจารณาและใคร่ครวญซ้ำๆในชีวิตประจำวัน เมื่อเราได้สัมผัสกับความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง ความไม่สมบูรณ์แบบ และความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เราก็จะค่อยๆซึมซับ และเข้าใจไตรลักษณ์มากยิ่งขึ้น การมีปัญญาเห็นแจ้งในไตรลักษณ์จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ไม่ยึดติด ไม่เศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงไป และสามารถปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนได้ในที่สุด ซึ่งนั่นคือหนทางสู่ความสงบและความสุขที่แท้จริงตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาไตรลักษณ์และนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อความสุขและความหลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ